เปิดวิดีโอด้วยภาพของ BMW i7 ปี 2026 วิ่งบนถนน BMW i7 ปี 2026 คือตัวแทนของอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูที่ไม่เพียงแค่ดูดี แต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้น วันนี้ Auto Vibe จะพาคุณมาดูว่า BMW i7 รุ่นใหม่นี้มีอะไรที่ทำให้มันโดดเด่นและคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการสุดยอดแห่งยนตรกรรมไฟฟ้า เริ่มกันที่ภายนอก BMW i7 ยังคงเอกลักษณ์ของซีรีส์ 7 ที่หรูหราแต่เพิ่มความล้ำสมัยให้เข้ากับโลกของรถยนต์ไฟฟ้า กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Iconic Glow ที่สามารถเรืองแสงได้ทำให้ดูโดดเด่นในทุกสภาพแสง และถึงแม้จะเป็นรถไฟฟ้าแต่ BMW ก็ยังคงรักษาดีไซน์กระจังหน้าแบบไตคู่เอาไว้เพื่อให้ได้รูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบ BMW Crystal Headlight ใช้เทคโนโลยี LED และไฟเลเซอร์ช่วยเพิ่มความสว่างและประหยัดพลังงาน ขณะที่เส้นสายตัวถังดูเพรียวลมมากขึ้น การออกแบบเส้นข้างตัวรถให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและไหลลื่น พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วที่เสริมให้รถดูดุดันและหรูหรายิ่งขึ้น ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีดีไซน์เรียวบางให้ความรู้สึกโมเดิร์น พร้อมเส้นโครเมียมพาดกลางเพื่อเสริมภาพลักษณ์ของความพรีเมียม อีกทั้งยังมีสปอยเลอร์ท้ายที่ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศให้กับรถเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง มาถึงเรื่องของสมรรถนะ BMW i7 ปี 2026 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 660 แรงม้า และแรงบิดกว่า 1,000 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 3.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานหรูขนาดใหญ่ ระบบขับเคลื่อน xDrive ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อทั้ง 4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การยึดเกาะถนนยอดเยี่ยมแม้ในสภาพถนนเปียกหรือโค้งที่ท้าทาย แบตเตอรี่ความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC ที่สามารถเติมพลังงานได้ 80% ภายในเวลาเพียง 30 นาที นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองฉับไว หรือโหมดคอมฟอร์ตที่เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบสงบ ภายในห้องโดยสารของ BMW i7 ปี 2026 ยังคงความหรูหราในระดับสูงสุดด้วยการใช้วัสดุพรีเมียมเช่นหนังเมริโนแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมตกแต่งเพื่อเพิ่มความพิเศษ หน้าจอ BMW Curved Display ที่รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจอกลางไว้ในชุดเดียวกัน ให้การแสดงผลที่คมชัดและใช้งานง่าย นอกจากนี้ยังมี BMW Interaction Bar ที่เป็นแผงควบคุมแบบสัมผัสที่พาดยาวตั้งแต่แผงประตูจนถึงคอนโซลกลาง เบาะหลังเป็นแบบ Executive Lounge Seat ที่สามารถเอนนอนได้พร้อมจอ BMW Theater Screen ขนาด 31 นิ้วที่พับเก็บได้จากหลังคาทำให้ผู้โดยสารด้านหลังสามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ระบบเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound ช่วยให้ประสบการณ์การฟังเพลงสมจริงและทรงพลัง BMW i7 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่มันคือยนตรกรรมระดับเรือธงที่ผสานเทคโนโลยี ความแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้มากกว่าการขับขี่ นี่อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณ นี่คือทั้งหมดของ BMW i7 ปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Vibe แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า นี่คือสคริปต์รีวิว BMW i7 ปี 2026 สำหรับช่อง Auto Vibe หากต้องการปรับเปลี่ยนหรือต้องการเน้นจุดใดเพิ่มเติม แจ้งมาได้เลย